สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ
มองใกล้ๆนี่เอง
สวัสดีค่ะ แม่ชีนะคะ ท่านก็ได้เดินร่วมธุดงค์ใช่ไหมคะ แม่ชีเอ่อมาจากที่ไหนคะ
อันนี้แม่ แม่มาจากสระแก้วอันนี้มาจากไหนคะบอกโยมด้วย
แม่มาจากสระแก้ว
อ่ะอันนี้มาจาก
<coughs>
ไอ้กาบเชิงเรานี่แหละค่ะ
แม่ชีเพิ่ง
อ๋อ
หมอนเจริญเนี่ยอยู่หมอน
มาจาก แม่ชีมา
อ๋อแม่ชีบ้าน
เจริญ
จากอัน
เรากาบเชิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แม่ชีมาจากอะไรเนี่ยสำนักสงฆ์เทพทานสามตรงนี้นะคะหลังบ้านจโลกจโลกตรงนี้นะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อแม่แม่ชีนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ อุ้ยวันหลังหนู
หลวงพ่อมาเจอก็เลยจะไปธุดงค์กับท่านด้วยค่ะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งร่วมวันนี้ใช่ไหมคะเพิ่งร่วมวันนี้
ค่ะเพิ่งร่วมวันนี้เพราะว่าเพิ่งมาเจอที่ช่องจอม
ค่ะ
พอดีครูแกมาวัดแกก็เลยพูดให้ฟังก็เลยขี่แกไปไปครูพาแม่ชีไปหน่อยไปหน่อยแกก็ไม่มาส่งที่นี่หรอกค่ะไปไปบริจาคไอ้ไปถวายของท่านที่ช่องจอมเสร็จก็ตีรถเข้าเข้าสำนักแล้วก็มาทางนี้แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้โยมคนไหนเอารถไปส่งเราถึงหลวงพ่อที่เธอกลัวเดินมาไม่ทันท่านไงคะก็เลยพอดีหลวงพี่ที่วัดท่านโมทนาบุญโทรไปหามกทายกให้มกทายกเอารถมาส่งพอมาส่งไม่เจอหลวงพ่อตรงนี้หรอกหลวงพ่อยังเดินมารถพนักงานก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่ก็เลยไปบอกตรงนู้นว่าหลวงพ่อจะพักนี้ก็เลยมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ตั้งใจว่าจะเดินไปถึงที่ไหนคะแม่ชี
ก็ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆอ๋อ
ถ้ามีบุญก็ถึงนครพนม ค่ะ
เคยเคยธุดงค์ไหมคะ แบบไกลสุด
ยอดเลยค่ะนี่แหละเดือนหนึ่งเดินเจ็ดจังเก้าจังหวัดมั้งครับปีนั้น
โอ้โห ใส่รองเท้าไหมคะ
ไปปีนั้นใส่แต่ไปกับที่ขอนแก่นไม่ให้ใส่ค่ะ
แล้วหนูอยากทราบว่าเวลาที่เราเดิน คือเราไม่ใส่รองเท้านี่มัน มันเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็นี่ไงคะตีนพวกโยมเขาเพิ่งแกะพลาสเตอร์ออก
แล้วร้อนด้วย ร้อนด้วยตอนนี้เป็นแผลกันไหมคะ
ค่ะเป็นค่ะ
เป็นค่ะ
อ๋อ
ที่สิวตรงนั้นน่ะบวมชุ่ม
อ๋อค่ะ ด้วยแรงศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ ได้แรงศรัทธา
และอยากได้ผ้าก๊อซนะคะอยากได้ผ้าก๊อซ
อ๋อ ตอนนี้คืออยากได้ผ้าก๊อซ
มา ค่ะ
ค่ะ
อธิษฐานอยู่ว่าโยมไหนจะเอามาถวาย
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอามาให้ตอนเย็น
ค่ะ
อยากได้อะไรอีกไหมคะ พวกยา พอดีหนูก็เพิ่งเห็นว่าหลวงพ่อปวดท้อง
ยายามีแล้วแหละ
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวหนูจะเอายากรดไหลย้อนมาให้
ค่ะ
พอดีมีคนส่ง
ค่ะ
เอฟ ซี ส่งมาให้หนูเหมือนกัน
อ๋อ
แต่หนูเห็นว่ากินดี
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาถวายท่าน
อยากได้ยาลมสักหน่อยแล้วก็ผ้าก๊อซนะคะผ้าก๊อซนี่คงจะใช้เยอะเหมือนกันนะ
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยว อ๋อโอเคเดี๋ยวหนูเอามาให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตอนเย็น
ค่ะโมทนาสาธุด้วยนะ
<laughs> สาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้ ถึงนครพนมนะคะ แม่
ส
ค่ะส
ชี
าธ
าธ
ขอใหุ้บุญรักษาค่ะ
ุ
ค่ะสาธุสาธุ
บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
ขนาดมอนใกล้ๆนี่เองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนแม่ชีก็เคยมาปฏิบัติตรงเขื่อนขยองเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ้าวเหรอคะ
ค่ะวัดอะไรตรงนั้นนะวัดบ้านขยองตรงนั้นนะ
อ๋อตรงที่เขื่อนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตรงวัดด้วยค่ะแล้วก็ตรงเขื่อนที่เข้ามาข้างใน
วัดเทพชัยมงคล
นั่นแหละมั้งคะ
อ๋อค่ะ
มีวัดเดียวที่เราไปนี่มันจะอยู่ขวามืออ่ะติดถนนน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีพระอยู่องค์เดียวเมื่อก่อนเคยมาอยู่ที่นั่นเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาอยู่สองเดือนกว่ามั้งคะตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปต่อ
สาธุสาธุค่ะ <laughs> มาจากสระแก้ว
แล้วไหนล่ะคนหนึ่งอ่ะแม่ไหนอีก
ค่ะ
มากันกี่ท่านคะ
สองคน
หนึ่ง สาม ค่ะ
มาสาม
ค่ะ มาตาม
แม่ชีองค์เล็กนี่ด้วยเหรอแม่
ค่ะ
อืมมาจากสระแก้วกันเลย
พอรู้ข่าวหลวงพ่อ
ค่ะ ดู ดูกับโทโมก็แหละ
อ๋อค่ะ
ดู
ก็เลยมาติดตามธุดงค์
ค่ะก็ก็ไปไปรับท่านไงอยู่ที่
ออกไปรับท่าน
วัด ไอ้วัดน้ำอ้อย
ค่ะ
ยังไม่ถึงโคกเอ้ยยังเลยโคกสูงไป
ค่ะ
ก็เลยบอกศรัทธาเขาบอกว่าเนาะศรัทธาบอกว่าท่านเนี่ย จะพักอยู่ไหนเนาะวะ โคกสำราญว่างี้ ก็เลยพากัน ให้เลยรถเข้าไปส่งไปเอาเสื้อผ้า
ค่ะ
ก็พา
ก็เหมือนบอก
มาเลย
กันตามมามาเลย
ก็เหมือนบอกให้แม่ชีไปเอาของนี่
โอ้โห สุดยอด
ค่ะ
<chuckles>
บอก
โอ้แม่ชีหลายท่านมากนะ
ค่ะ ก็
เจ็ดท่านใช่ไหมคะ รวมทั้งหมดนะคะ ตอนนี้
แปดจ้ะแปด
แปด
มูลคุณแม่ชีนู่นอีกองค์หนึ่ง
อ๋ออยู่นู่นอีก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ แอดมินนะคะก็มา
<chuckles> สวัสดีจ้าทุกคนจ้า
เจอแม่ชีนะคะ ซึ่งท่านก็เดินธุดงค์ร่วมกับหลวงพ่อบุญชื่นนะคะ ตอนนี้เท้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันมันมันบวมข้างของข้างเลยแล้วก็มีแผลตรงนิ้วก้อย มันหนังมันตะลอกออก
อ๋อ เดินเท้าเปล่าไหมคะ
ก็มีเพิ่งมาเดินเปล่าตอนนั้นก็จะใส่รองเท้ามามันนั้นไม่ถึงนี่
อ๋อ ค่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนท่าน <chuckles> ขออนุญาตท่าน
ขออนุญาตท่าน
พอดีท่านก็เลยว่า เอาแบบว่าตอนนี้ให้เปล่าให้ให้ให้ขาเปล่าแต่เราก็เอาพลาสเตอร์ปิดช่วย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
โอ้ย แล้วเดินบนถนนแบบอากาศร้อนๆ
แบบอากาศร้อนๆมาตรงช่วงนั้นมีแต่เศษแก้วมันก็ตำไอ้
อ๋อโดน โดนเศษแก้วอะไรด้วยขออนุญาตนะคะแม่ชี
จ้าเศษก็ มันไม่ใช่มันออกแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาเราแกะออกแล้วค่ะ
อุ้ย เท้าบวมมากเลย
บวมค่ะบวมทั้งสองเลย
โอ้
เราเราเกิดมาในชาตินี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงไปยังไงเนาะ ตายไปก็ให้มันมันได้ถึง มันได้เห็นตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อะเนาะ แล้วก็ปฏิบัติเอาให้มันเป็นจริงเหมือนท่านบ้างนะ ก็พยายามทำเอา
สู้
จ้ะที่แรกก็พลิกซ้ายพลิกขวาขวาซ้ายขวาซ้าย ไปไปมามามันก็นิ่งได้
แม่มาจากไหนคะเนี่ย
อืมบ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์จ้ะ
บ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์ เอ่อ เริ่ม เริ่มตามธุดงค์มาตั้งแต่จังหวัดไหน
บ้านกระดึงทองค่ะแล้ว แล้วมาเริ่มธุดงค์มาจากไอ้โคกสูง
มากับท่านค่ะ
แล้วอยู่วัดอยู่ที่วัด สะเดาะเกาะธมปราสาทสะเดาะเกาะธม
ค่ะ
จ้ะ แล้วก็ ญาติญาติญาติธรรมเขารู้จักเล่น เขาก็ชวนมาก็เลยมากับเขาสอง
ค่ะ ก็เลยมา
มาเป็นแม่ขาวคนหนึ่งตอนมาจากสะเดาะเกาะธมนะแม่ชีแม่ชีสอง
ค่ะ
สองคน
มาสอง
จ้ะมาสามทั้งหมดแม่ขาว
ค่ะ
คนหนึ่ง ทีนี้ก็เลยมามา มาจากโคกสูงทีนี้ก็มาต่อต่อต่อมาขึ้นเขา ไอ เขาตะโกลงมาลานทรายลงลงมา
อืม
ท่านก็จะพาพักแบบนี้แหละ
ค่ะ ตอนนี้ อ๋อ ตั้งแต่วันที่สอง
จ้ะ
ตุลานะคะ สองตุลา
มาได้เจ็ดวันเนาะ
ค่ะ
เจ็ดวันเนาะ เจ็ดวันนั่นเนี่ยใช่ไหม
ไม่แต่แม่ชีใช่ไหม แม่ชีเจ็ดวันใช่ไหมคะ แต่ท่านเดินตั้งแต่วันที่
ค่ะเจ็ด ท่านก็โอ้โหนานแล้วจ้ะ
ที่สอง ห้าสิบกว่าวันแล้ว
เนาะ
ประมาณนั้น
ท่านก็ไปนู่นแหละรอบ จากอะไร นู่นจันมาวกนู่นเขาตะโกเขาอะไรต้อง เออมีหันทรายนนดีแดงอะไรประมาณเนี้ยนะ
ค่ะ
ท่านก็จะแวะไปนู่นนี่นั่นน่ะนะ
ค่ะ แม่ชีเจ็ดวันแล้วสำหรับแม่ชี
จ้ะเจ็ดวันวันนี้จ้ะที่แรก
ค่ะ ตั้งแต่บุรีรัมย์เลยใช่ไหมคะ หรือสระบุรีนะหนูลืม
ตั้งแต่ไอ้ ถ้าจะเป็นที่อยู่
เริ่ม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 เลยไม่เริ่มที่เดินร่วมธุดงค์
เริ่มที่เดินนั้นจะเป็น เขาน้อย
ค่ะ
เขาน้อย
จากเขาน้อยมาเลย
จ้ะ แต่ตนอกนั้นก็จาก โคกสูงนางงามอะไรประมาณนี้แหละ
ท่านจะเริ่มเดินธุดงค์ประมาณกี่โมงคะแม่ชี
ก็ท่านจะเดินเดินประมาณฉันข้าวเสร็จแปดโมงกว่าเอ้ยหรือเจ็ดเจ็ดโมงกว่าจ้ะ
แปดโมงก็เริ่มเดินค่ะ อ่าใช้ค่ะ
ตีที่ห้าครึ่งท่านก็จะตักบาตรแล้วก็ฉันเสร็จก็ ประมาณเจ็ดโมงกว่าประมาณเนี้ยนะ
ท่านก็ออกเดินธุดงค์
ท่านท่านก็จะออกเดิน ท่านก็จะเดินไป
อ่าแล้วเดินวันละกี่กิโลคะแม่ชี
บางทีก็สามสิบกิโลจ้ะ
ประมาณสามสิบกิโลคือไหวนะคะ
จ้ะแล้วแต่วันนี้น้อยนะ
วันนี้เดินน้อย
วันนี้ได้ยินว่าสองกิโลหรืออะไรประมาณนี้ได้ยินก็พูดกันแต่น้อย
ค่ะ
นั่งรถจ้ะวันนี้หมอให้นั่งรถ
อ๋อเพราะว่าไม่ไหวมากนะคะ
พอดีมันบวมจัด จ้ะ <laughs>
เนี่ยค่ะ แม่ชีนะคะ
หมอเขาบอกว่าถ้าเดิน
อ๋อมียานะคะ มียา ตอนนี้ต้องการอะไรไหมคะแม่ชี
ถ้า ตอนนี้ต้องการมีดสักเล่มหนึ่ง
มีดมีดแบบไหน
มีดตัดสมมติว่ามีดเราไว้ตัดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะ ตัด
อ๋อ
ตัดเชือกตัดอะไรหรือตัด ไอ้เนี่ยที่พันแผลนะ
อ๋ออ๋ออ๋อคัตเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้พวกที่พันแผลไม้เชือกไอ้เนี่ย ไอ้ที่เขาเป็น แตก ก็จะเอายาหยอดใส่ ก็เอาพลาสเตอร์ปิดทำมันฉะนั้นก็เดินไม่ได้
บวมมากเลยค่ะ แล้วใต้ฝ่าเท้าเป็นยังไงคะแม่ชี
ใต้ฝ่าเท้าก็ไม่ค่อยเป็นไรนะ
แต่บวมใช่ไหม
มันจะเป็นแต่ข้างๆข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆตรงเนี้ย
ครูพละนี่คิดว่าไงคะอาการบวมอย่างนี้
มันแตกเนี่ย
เอ่อเกิดจากการเสียดสีแล้วก็ความร้อน
เกิดการเสียดสีและความร้อน
แล้วก็กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวจะติดเชื้อในกระแสเลือด
บวมมากเลยเนาะ
ต้องพักให้แล้วก็ทำให้แผลหายไปถึงจะเดินได้
อืม เดี๋ยวมันจะอักเสบไม่ใช่
ครับกลัวอักเสบครับ
กลัวจะเยอะกว่านั้นนะแม่ชี
หมอหมอเขาให้พักอยู่เขาให้นั่งรถ
ครับ
นั่งรถไปทีเดียวเลย
ครับ
ความศรัทธา
ก็ก็คิดว่าจะไปให้ถึงท่านนะมาประมาณนี้แล้ว จะขอท่านไปให้ถึงที่ของท่านนะ จะขอนั่งรถท่านเราก็จะนั่งรถไปกับท่านเนาะ
แม่ชีจากไหนครับเนี่ย
แม่ชีมาจากไอ้ โคกสูงนางงามโคกสูงแล้วก็
โคกโคกสูง โคราชเหรอครับ
ไม่ใช่สะเดาะก็ปราสาทสะเดาะโคโฮมอ่ะ
สล็อกก๊อกธมที่
จ้ะ
บุรีรัมย์
สระแก้ว
ไม่ใช่เออสระแก้วจังหวัดสระแก้วสะเดาะปราสาท
อ๋อก็คนนั้นเขา
ก๊อกธมที่สระแก้ว
จ้ะ จ้ะ แล้วก็เริ่มต้นมา มามาพักอยู่ไอ้อ้อมน้อย เอออ้อมน้อย เราอ้อยอะไรเนี่ยละหานทราย นนทแดงอะไรประมาณเนี้ยนะ
จุดมุ่งหมายของพระอาจารย์จะไปที่
จุดมุ่งหมายของท่านก็จะไป ท่านจะไปตรงไหนที่มีพระองค์ไหนนะนั่นอันนี้ต้องถามท่านนะแต่ข้าน้อยก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายท่าน จ้ะ อันนี้ต้องถามท่านอาจารย์
ท่านจะเดินไปถึงที่ที่ไหนครับจังหวัดไหน
ถาม
ใช่ไหม
ได้ยินว่าจะไป
อ๋อท่านจะไปจังหวัดมั้งอ๋อไปอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ยินจะไปไม่ใช่เหรอ อันนี้ต้องถามท่านแต่แต่ข้าน้อยไม่รู้นะ
แต่ตอนนี้
จ้ะ
เรา วันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่
อ่าอยู่ที่อ่า
สลา
อ่า
ป่า
เรียกอะไร
สวนป่า
สวนป่าของกรมป่าไม้นะครับ
สวนป่า
ตอนนี้วันนี้เรามาทำอะไรคะคุณครู
ก็มา อิ่มบุญนะครับแล้วก็ได้เป็นนะครับ ตามที่ท่านได้เดินธุดงค์ นะครับมาตั้งแต่จังหวัดโดยผ่านทางช่องจอมกาบเชิงนะครับ เราได้ข่าวก็รู้สึก ตื้นตันใจแล้วก็อยากจะมารับ รับบุญนะครับร่วมกันรับบุญกับพี่น้องชาวชายแดน แถวๆนี้นะครับตั้งแต่พี่น้องชาวบ้านปงตึกมาจนถึงชาวบ้าน เขาเรียกบ้านอะไรแถวนี้ ตรงช่องจอมนะครับช่องจอมกาบเชิงแล้วก็บ้านนาเรียงแถวๆนี้ครับ
กาบเชิง ค่ะ
ก็ได้มาร่วมกันนะครับ สาธุบุญนะครับกับพระอาจารย์ด้วยนะครับ
พระอาจารย์เดินหนึ่งพัน กิโลนะคะ ท่านอายุเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเหรอ
ครับ
อายุเยอะมากๆแล้วก็เดินเท้าเปล่าสำคัญเลย
จะไปเลยจะใจ หกแล้วบัดนี้
เดี๋ยวคุณหญิงซื้อมาให้ใหม่
กว่าพันกิโล เดี๋ยวหนูซื้อมาให้เมื่อกี้ซื้อยามาให้
อืม
ทางนู้นเขาอยากได้ผ้าก๊อซ
มันแสบดี
เดี๋ยวซื้อน้ำเกลือมาให้แม่ชี
อืม
หูเท้าบวมมากๆเลยนะคะแม่ชีท่านก็ด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาแม่ชีบอกว่าจะสู้ให้ถึงที่สุดเมื่อกี้ที่คุยกับแอดมินใช่ไหม
สู้จะจะไปให้ถึงที่ท่านอยู่ ปรารถนานะมาถึงขั้นนี้แล้ว
<laughs> ปรารถนา ค่ะ
คิดว่าจะสู้ต่อไป
แต่ตอนนี้นะคะเท้าแม่ชีท่านอักเสบมากๆบวมมากๆเลยนะคะ
บางทีอาจจะไม่ไม่บางทีอาจจะท้อแท้จะกลับแต่ ปรารถนามาถึงนี้แล้วจะกลับทำไม
เพราะรถมีเยอะค่ะ
ไปถึง นั่น
นั่งนั่งก็ได้
พอเราไปไม่ได้ก็ขอรถได้นี่
ค่ะ
เขาก็ไม่ไม่ใจดำเขาให้เรานั่งอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะนี่รถหลายคันอยู่
จ้ะนั่นแหละก็เลยเอ้าเอาไปก็ไปอ่ะเดินได้ก็เดินถ้าเดินไม่ได้ก็ ขอนั่ง
แม่ชีสู้ๆ
แต่เวลาเราไปห้องน้ำไปอะไรไงครับมันลำบาก
ไปห้องน้ำมีรองเท้าจ้ะ
อืมแต่ไม่เจ็บใช่ไหมครับเวลาใส่รองเท้า
รองเท้า แต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันคับอ่ะมันคับไปอยากได้
แมลง
แหละเขตสระแก้วนั่นแหละ
แรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เขาพ่อพรหมสวรรค์ จะมีรอยพระบาทอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไปขึ้นเขา ขึ้นเขาไป
แม่ชีบวชมานานหรือยังคะบวชชี
ก็ปฏิบัติมานานแต่ว่าบวชก็เคยบวชมาสองหนแล้วแต่ไม่สำเร็จผล
เอาไม่สำเร็จ
ต้องสึกไปใช้กรรมดูหลานดูเหลนดูลูกอะไรประมาณนี้จ้ะ
ห่วงคือเรายังมีห่วง
ยังมีห่วงอยู่แล้วก็มาเป็น มาเป็นสมองเสีย
ค่ะ
ประสาทเสียจะชอบแบบ
อืม
มียากินยา
อ๋อ
จะหมอจะนัดแต่ว่าเอายังไงก็เอาตายก็ตาย
ค่ะ
ในเมื่อมัน มันจะตายก็ให้มันตายไปอย่างนั้นนะ จะเอาให้มันรู้ๆไปเลย <laughs> แพ้บุญก็ยังดีกว่าเจ็บใจ เจ็บใจอยู่กับครอบครัวเนี่ยมันทุกข์ใจนะ อืม <laughs> แต่แผลบุญเนี่ยเราอาจรักษาหายได้นะแต่แผลใจเราอาจจะเจ็บนานถ้าไม่ถ้าไม่ปลง ถ้าไม่ตัด
แม่ชีทานมื้อเดียว
เจ็บในร่างกายนะตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เอ่อด้วยความตื่นเอ่อตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับที่เตรียมพร้อม นะครับนำผ้ามารองพื้นไว้เพื่อให้ท่านได้เหยียบ แล้วก็เตรียมยาวมาตั้งแต่ปรุงตึกมาเรื่อยๆริมทางจนถึงช่องจอมนะฮะก็ รู้สึกว่าโอ้เห็นแล้วอิ่มบุญแทนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ มา ทางนี้ว่าจะมาทำสารคดีเหมือนกัน พอมาถึงตื้นตันนะฮะถ่ายรูปก็สั่นก็ เห็นก็จะน้ำตาไหลนะครับ ศรัทธามากเยี่ยมมาก มีความรู้สึกอิ่มบุญครับผม ก็ถ้าใครยังไม่เคยมาก็รีบมานะฮะจะได้เห็นด้วยกัน
เอ่อ อาจารย์ซะช่วยบอกสถานที่ตรงนี้หน่อยว่าคือตรงไหนคนที่
สถานีตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่พักของ
คนที่ดูเขามาไม่ไม่ถูก
ป่าไม้นะครับของ ของป่าไม้เป็นเป็นห้วยเชิง
ป่าป่าไม้ห้วยเชิง
ครับ
ห้วยเชิง ถนนเส้นระหว่างช่องจอมาสังขะผ่านทางบ้านโป่ง
จากช่องจอมา ครับผมก่อนที่จะถึงเอ่อ เอ่อเลย สี่แยกที่จะไปทาง ช่องเอ่อบ้านขยองทางนี้ก็จะไปบ้านจโรง สี่แยกนาสนวนเขาเรียกสี่แยกนาสนวนบ้านนาสนวนนั่นแหละ
ครับก็คือเส้นถนนระหว่างช่องจอมมา บ้านโป่งตึกเนาะเส้นนี้เนาะ
ครับแล้วก็บ้านสนวนครับนั่นแหละ สี่แยกบ้านสนวน
วันนี้นะคะแอดมินก็มาเป็นรอบที่สองนะคะนำยามาให้กับทางแม่ชีค่ะ
เลย
แม่ชีก็เจ็บเท้านะคะได้รองเท้าใหม่แล้วเนาะแม่ชี
ได้ใหม่แล้วค่ะ
ได้ใหม่แล้วหนูเข้าใจว่าผ้าใบตกลงรองเท้าแตะ
จ้า รองเท้าแตะจ้า
หนูเข้าใจว่าแม่ชีอยากได้ผ้าใบ
ไหนผ้าใบซื้อมาหรือ
ไม่ไม่ได้ซื้อมาหนูเอายามาให้
โอ้ จะ
สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่เอ่ออำเภอกาบเชิงนะคะ อยู่ที่สวนป่านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้แอดมินนะคะก็ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อบุญชื่นค่ะ ซึ่งท่านได้ธุดงค์ผ่าน จุดตรงนี้แอดมินถือว่ามีบุญมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมากราบท่านค่ะ และวันนี้นะคะแอดมินก็มาเป็นรอบที่สองนำยาด้วยนะคะ
สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุเป็นบุญเด้อจ้าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
คุณปกปักรักษาคุ้มครองจะอับจนเด้อจ้าไปไสกัศนะหมู่ม่านเด้อ เจอแต่ผู้ที่มีศีลมีธรรมปกปักรักษา
ไม่หายเด้อ อันนี้ก็ไฮเตอร์ของทางนู้นด้วย แล้วก็ยายเนี่ยหนูซื้อน้ำเกลือมาจะได้ไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์
จ้า ค่ะ ค่ะ
ขวดใหญ่เลยตัวนี้จะไม่แสบ พวกผ้าก๊อซเดิม
โอ้รวยจะจะอับจนเราได้เจ็บจะได้ปวดเด้
อันนี้ก็ไฮเตอร์กับน้ำยาเนี่ยเขาทางนู้นเขาขอมา
อ ค่ะเอาไปเลยค่ะ
พลาสเตอร์เนี่ยยายก็แบ่งให้เขาเนี่ยก็แบ่งแบ่งกัน
ค่ะ
อันนี้มันเยอะ
ค่ะ
ใช้ด้วยกันนั่นแหละ
จ้าจ้า
เด้อ
จ้า
ระยะกันกับเขา
เอออย่าได้ทุกข์อย่าได้จนไปใส่ชนะศัตรูหมู่ม่าน ให้คิดสิ่งใดใครดังไหลมากคือดังน้ำไหลเด้อสาธุ
ให้แม่ชีเดินได้ถึงจุดหมายสู่นิพพาน
โอ้จะคิดอย่างนั้นเอง
สู่นิพพาน สาธุสาธุขอได้บุญได้จับหน่อยคนมีบุญ
<laughs> โอ้มีบุญเหรอเนี่ย
มีโอกาสได้มาเจอนะคะถือว่าแอดมินมีบุญมากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ที่หลวงพ่อท่านไม่รับปัจจัยไม่รับอะไรแอดมินพยายามอยากจะช่วยค่าน้ำมันกับผู้ที่ร่วมติดตามแต่ท่านไม่รับนะคะ พอดีได้โอกาสทางแม่ชีท่านขอความช่วยเหลือแอดมินดีใจมากๆ แล้วก็เป็นบุญของแอดมินจริง ๆ ที่ได้ได้ได้รับคำนี้แล้วก็ได้นำมาช่วยแม่ชีในการเดินทาง
ค่ะสาธุจ้า จ้า
สาธุขอบคุณค่ะสาธุค่ะแบ่งกันเด้อจ้าใช้ด้วยกัน
จ้า จ้าแบ่งกันจ้าค่ะ
นำยามาถวายแม่ชีนะคะ
อืม ถ้าถ้าเป็นไปได้ซองละสิบบาทอะไรอย่างนี้นะคะ
ที่พกได้นะคะ
มามาแจกสำหรับแม่ขาวนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครมาเลยแม่ชีก็ไม่มีมาเลยนี่นะ
อ๋อค่ะ
นะคะค่ะ
ได้ได้ได้ค่ะ
ก็ไม่กล้ารบกวนมาก
ไปนะสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
แม่
เป็นบุญของหนูค่ะตอนนี้นะคะแอดมินนะคะก็
แม่ ตึกแช่เจื้องนะ
ได้อยู่กับแม่ชีได้นำยามาถวายนะคะ
ฮะ แม่แม่เตรียมหน้าไม่ส่งส่งตึก
ก็อยากอยากจะร่วมเดินทาง
ส่งกระติกน้ำร้อนนะ
ธุดงค์ในครั้งนี้นะคะ
เฮ้ยมาแต่เด้งคุณแม่ไม่ต้องหรอกค่ะกระติกน้ำร้อนน่ะแต่นี่จริงตึงสงอตึกอ้อยแช่เจื้องบ่ทาดักเม่นรู้นะ
แต่ไม่มีโอกาสจริงๆส่งใจอย่างเดียวค่ะ ขอให้แม่ชีถึงจุดหมาย
โอ้ยายนู่นบอนู่นนู่นยายตรงนู้นไปดูซิจึงแกอันนี้น่ะ จึงแกเป็นแผลน่ะ
ขาดเหลืออะไรอีกไหมคะแฟบพวกแฟบเหรอคะ
แทบไม่มีเลยเลยไม่ได้เอามาจ้าหอ
อ๋อแฟบแฟบแฟบซองเล็กมีอะไรอีกอาบอกหนูมาเดี๋ยวหนูหามาให้
หอ ก็ขาดก็ต้องการแต่แฟบเลยจ้าซองเล็กซองเล็กคนละ
ต้องการแต่แฟบ
แฟบกับผ้ากับผ้าก๊อซแค่นั้นเลยค่ะ
ซองก็ดีแล้ว
แต่ผ้าก๊อซมันไม่มีแล้ว
เขาผักก็ได้แล้วจ้าคุณแม่ไหนวางให้คุณแม่ตรงนี้เออเออ
เนี่ย แม่มันไม่พอดอกอันเดียวมันจะพันขาเรายังไงเนี่ย
จ้าจ้า
นี่ไง
ฉันจะพัน
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวหนูอ่ะ
ไม่ฉันจะพันนิดเดียวแล้วฉันจะเอาอันนั้นปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูประกาศลงเฟซสมมุติว่าแม่ชีเดินทางไปไหนทางที่เขาได้ได้เจอเขาน่าจะเตรียมให้อย่างนี้ก็ได้พอดีหนู
จ้าจ้าถ้าถ้าหนูได้ จ้าจ้าให้หนู
มีเพจ
ให้หนู